มาพอดีพอดีอ่ะ
เออมาซ้ายดิ
กันก่อน เอามาเออ มาแล้ว
ก็ต้องต้องแอคก่อนนะเออ
เปิดเปิดให้เขาหน่อย โอเคเปิดแล้วโอ้ยมึงให้มอไซค์เข้าแล้วไงเนี่ยเปิดอีกนิดนึง
นะ
เออ เออโอ้ยเวนเอ้ย เออ อ่ะ
อ๋อ
เอาเอา
โอเค
มึงกลับไปเหอะเออ
เอาเอาเดี๋ยวไม่ถ่ายกันพอดียายมานี่ เอาจะถ่ายไปเข้าห้องน้ำเอาห้องน้ำตรงไปเลยครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนั้นนะครับผม
ตรงไปเลยค่ะสุดเลยค่ะ
เฮ้ย มึงเอามาซ้ายอีกมึงจะเข้าห้องน้ำอีกเหรอ ไม่ใช่หน้ามึงอะออกมาดิ